อีมันไม่มีอะไรอาหารกินเลย เอ้ยนี่มันกล่องอะไรเนี่ย น่าเปิดดูเว้ย ไม่มีเชี่ยเลยเนาะเจาะอ้าวแล้วแดงอ่ะ อ้าวตายไงวะ คุ้นๆไหมอันนี้กับดักหลอกลวงไม่เอา แล้วนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย แล้วนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ยลองกดดิ อ่ะเจาะ เทนที ป้าบ อะไรเนี่ยเย่อยู่รอดด้วย <laughs> อยู่รอดด้วย เดี๋ยว นั่นมันทีนี้อ่ะ แล้วมันทำอะไรตรงนี้ เอ๋ออะไรเนี่ย เราเอาอย่างนี้ลองไปปะดิ ไม่ติดไหม รู้สึกว่าแปลก อะไรเนี่ย ทีนที่ จบบริบูรณ์